วันนี้ฮะสมเด็จฮุนเซนจะเดินทางมาประเทศไทย ไม่ได้มาพบรัฐมนตรีไม่ได้มาพบท่านนายกฮะมาพบคุณทักษิณครับคุณผู้ชมฮะซึ่งเรื่องนี้คุณอุ๊งอิ๊งฮะแพทองธารชินวัตรลูกสาวของคุณทักษิณชินวัตรแล้วก็หัวหน้าพรรคเพื่อไทยฮะ
ค่ะ
ก็พูดถึงอาการป่วยคุณทักษิณเพราะว่านักข่าวเนี่ยยังไม่มีโอกาสเจอคุณทักษิณถูกไหมฮะคือเจอเนี่ยไม่มีโอกาสสัมภาษณ์ใช้คำนี้ดีกว่า
อืม ค่ะ
นักข่าวก็เลยต้องถามลูกสาวฮะคุณอุ๊งอิ๊งว่าตอนนี้อาการคุณพ่อคือคุณทักษิณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าคุณพ่อตอนนี้ อาการน่ะมีความดันโลหิตสูงเล็กน้อยแต่ไม่ถึงขั้นต้องกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล สภาพจิตใจล่ะเป็นยังไงคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าสภาพจิตใจก็ค่อยดีขึ้นแต่ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวสักระยะ รวมทั้งวันนี้ฮะสำคัญก็คือนี่ครับสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาซึ่งปัจจุบันเป็นประธานองคมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาจะเดินทางมาประเทศไทยมาเยี่ยมคุณทักษิณชินวัตรฮะที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยแหละครับที่จรัญสนิทวงศ์69 พร้อมกับร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยลองไปฟังเสียงคุณอุ๊งอิ๊งฮะตอนที่นักข่าวถามถึงอาการป่วยของคุณพ่อคุณทักษิณชินวัตรครับ
ค่ะ
คือท่านคิดถึงเลยอยากมาเยี่ยมหรือว่าอยากมาพูดคุยอะไรยังไงกันครับ
ก็จริงๆไม่จริงๆเป็นหมายส่วนตัวนะคะก็น่าจะเป็นห่วง
ค่ะ
อยู่เห็นว่าก็ได้คุยตอนออกมาก็ เห็นว่าเป็นห่วง
ครับ
คือสมเด็จฮุนเซนนัดหมายคุณพ่อโดยตรงเลยใช่ไหมคะไม่ได้ผ่านใครเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วหลังออกจากโรงพยาบาลอาการคุณพ่อยังโอเคแล้วใช่ไหมครับคุณอิงฮะ
ก็ ก็ยังไม่ต้องกลับไปที่โรงพยาบาลนะคะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านก็มีความดันสูงนิดหน่อย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ค่อยๆค่อยๆดีขึ้นนะคะก็ เคยถามหลายๆคนก็เวลาอยู่ในที่ที่เดียวมานานๆห้องเดียวมาก็ ใช้เวลาปรับตัวนิดนึง
คือความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับครอบครัวชินวัตรเนี่ยมันแนบแน่นมากคุณผู้ชมฮะอย่างเช่นภาพที่คุณเห็นหน้าจอตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยฮะ5 สิงหาคมปีที่แล้วครับสมเด็จฮุนเซนแล้วก็คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยนะฮะแล้วก็คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยเพิ่งพบกันเมื่อวันที่5 สิงหาคมปีที่แล้วครับเพราะคุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเดินทางไปร่วมงานฉลองวันคล้ายวันเกิดครบ71 ปีของสมเด็จฮุนเซนที่กรุงพนมเปญครับแล้วก็มีการพักค้างคืนที่บ้านของสมเด็จฮุนเซน1คืนด้วยรวมทั้งมีการรับประทานอาหารเช้าร่วมกันก่อนที่จะเดินทางกลับหลังจากนั้นคุณผู้ชมคงจำได้ว่าไม่นานในวันที่เรามีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นคุณเศรษฐาทวีสินไม่ถึงเดือนเองฮะประมาณแค่2
อา ค่ะ
อาทิตย์เป็นวันเดียวกับที่คุณทักษิณเดินทางกลับประเทศไทยนั่นเองแล้วก็หลังจากนั้นก็คือมารับโทษจนกระทั่งเนี่ยแหละฮะกระบวนการมาจนถึงวันนี้